สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่
พี่น้องอ่ะ
ตาย
อืม
เชิญพบกับกูที่ท่านไม่อยากพบ
อยากพบ
เป็นเวรกรรมของท่านที่ทำให้ต้องมานั่งดูเรา
เป็นบุญ
มาอยู่กับพวกเรา
พรุษยศ พด
พุทธพุทธ อะไรของมึง
มึงอย่าขัดกูดิ
มันต้อง
พรตยุทธ
เออ
ถูกแล้ว
อยู่กับพวกเราเหมือนเดิมครับพรตยุทธวันนี้เรามี อะไรแปลกๆใหม่ๆมานำเสนออีกแล้ว
ซึ่งเราก็เคยปรับอากาศไปมากมายบางคนก็ไม่เชื่อ
ปรับอากาศนั่นมันแอร์
นั่นปรับอากาศ
ก็มึงปรับอากาศอะ
กูปรับอากาศ กูขอโทษพจน์ต่อเลย
อะไรวะ
กูงงมึงเนี่ย
วันนี้เรามาโชว์เนี่ยดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดเพลง
เพลงอะไร
ไอ้ผูกพันใจตอพออ่ะ
ใจผูกพัน
ใจพันตอพอเออ
ไอ้อะไรเนี่ย
มึงตบเยอะไง อีมันมึนกันบ้าง
โชว์
โชว์เอาเครื่องพจน์มาดาวน์โหลดโชว์เลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เครื่องตัวเองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลวงมัน
ยูถูกเครื่อง เปิด สามจี ได้ไหมเนี่ย
เอออย่าเล่นเยอะ สามจี หมด
ทุยปิดเครื่อง
อ้าวเหี้ยอายเขา
มึงไรเยื่อใยเลยเหรอ เอาละ
นี่
คนคงจำเบอร์ได้เปิดไม่ติดอ่ะ
ครับผม
เล่นนำเด้งดาวน์โหลดนะครับ
ไปใกล้ๆกล้อง
ดอกจันหนึ่งสองสามแปดสองสองห้าอ่า
แล้ว แล้วทำไงต่อแล้วทำไงต่อ
แล้วกดปิดเครื่องครับ
เออเออไอ้บ้า แล้วทำไงครับ
แล้วกดโทรเลยครับอืม
ครับ อ่า
เสียงเปิดเสียง
สปีกเกอร์ กลับกลับไปนั่ง
ลำโพงอ่ะเปิดเร่ง
ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ห้องเพลงเพราะๆโดนใจที่พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของเพลงทุกๆแบบทั้งเพลงเต็มริงโทนสุดรอสายพร้อมแล้วเข้าไปเลือกดาวน์โหลดกันได้เลยค่ะ
ชิบหายแล้วทำไงต่อวะ มาละมาละมาละ
สำหรับลูกค้า iPhone ต้องการดาวน์โหลดเพลงจากเจ้าหน้าที่กดเก้าค่ะสำหรับลูกค้าท่านอื่นๆรอสักครู่นะคะ
เราต้องกดเก้า
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
เขาบอกคนอื่นรอก่อน
กดหนึ่งหรือหาเพลงไม่เจอเรียกเพลงช่วยกดเก้าค่ะ
เรียกเพลงช่วย
เพลงแล้วว่าเพลงช่วย
กดเก้า
กดเก้า
นี่ไง
ถูกแล้วเหรอ
ไอโฟน เออ
ไอโฟนไอโฟน
เฮ้ยจะมีพนักงาน
ระหว่างการสนทนา
คนนี้จีบเลยคน
การบันทึกเสียงเพื่อนำไปใช้ปรับปรุงการให้บริการค่ะ
เสียง
ไอ้เหี้ย
เสียงหน่อย
จ้าครับมันสุดแล้ว
จากการหนึ่งสองสามจำที่ได้หมดเลยสวัสดีครับเด็กชายรับสายยินดีให้บริการต้องการสอบถามข้อมูลด้านใดครับ
สวัสดีครับต้องการดาวน์โหลดเพลง
ใจผูกพันตอพอ
จะ
เพลงรอสาย
เพลงรอสายใจผูกพันตอพอครับ
ชื่อเพลงอะไรนะครับอีกครั้งหนึ่งครับ
เอ่อ
ใจผูกพันตอพอ
ใจผูกพันนะครับรบกวนถือสายรอสักครู่ครับ
ครับได้ครับ
ครับ ไปทาง สวัสดีค่ะ
ครับผมขณะนี้เจ้าหน้าที่เรียนสายกับคุณออสหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม สาม เครือข่ายดีแท็กปัจจุบันใช้มือถือ iPhone สี่ เอส ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
ครับผมเป็นในส่วนของเพลงใจผูกพัน ต.อ.พ.สนใจรับฟังเพลงตัวอย่างเพื่อความถูกต้องก่อนไหมครับ
ครับ
สนใจครับสนใจครับ
ครับผมเชิญรับฟังเพลงตัวอย่างเพื่อความถูกต้องได้เลยครับ เป็นเพลงนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
ครับผมเดี๋ยวหลังจากวางสายนะครับเรารับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการเพิ่มเพลงได้เลยในส่วนของค่าบริการดาวน์โหลดเพลงรอสายมีค่าบริการเพลงด้วยกันสองแบบให้เลือกครับแบบแรกแบบรายเพลงแต่วันนี้เลยหักค่าบริการเพลงละ ยี่สิบเก้า บาทแบบที่สองแพ็กเกจโปรโมชั่นเดือนละ ยี่สิบเก้า บาทสามารถดาวน์โหลดเพลงยกค่ายแกรมมี่ได้ไม่อั้นทั้งสองแบบนี้นะครับยังไม่รวมกับค่าสัญญาเพลงรอสายกับทางระบบ ดี แท็ก สนใจทำรายการแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองครับ
แบบที่หนึ่งครับ
แบบที่หนึ่งซื้อขาดเพลงเดียวหักค่าบริการ ยี่สิบเก้า บาทนะครับเดี๋ยวหลังจากวางสายรอรับ
ครับผม
เอส เอ็ม เอส ยืนยันการเพิ่มเพลงเข้าสู่ระบบรอสายได้เลยมีข้อมูลหรือสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
เออไม่มีครับขอบคุณมากครับ
ไม่มีครับ
ครับผมโอกาสหน้าต้องการดาวน์โหลดเพลงรอสายเพิ่มเติมนึกถึงเพลงคิดถึงเราดอกจันหนึ่งสองสามเก้าเก้าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โพสต์โทรใหม่นี้ฟังไม่ได้ยินอ่ะ
ไอ้บ้าเลย
อ่ะแล้วไงต่อรอ เอส เอ็ม เอส มา
เราต้องรอ เอส เอ็ม เอส มายืนยันนั่งกันไปก่อน อ้าว
เป็นไร
เอส เอ็ม เอส เข้าครับ โอ้โห ตะกี้ เอส เอ็ม เอส เข้าครับแสดงว่าใช้ได้แล้ว
อ่ะลองเลยไหม
ลองลองคุณคุณลองโทร
มาอมทองโทรดู ไหนลองสิเปิดเสียงดังเลย อ่า
โอ้โห
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
มือถือสั่นครับ พอพอพอ โอ้
โอ้
ก็ใช้ได้นะ
แรงแรงอ่าแรงดี
ถือว่าใช้ได้ใช้ได้แต่เสียดายพนักงานเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ผมจีบโชว์ละ
จะคุยนานกว่านี้
ใช่ <laughs> ก็วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับการ
ดาวน์โหลดเพลงเสียงรอสายครับ
ดาวน์โหลดได้จริงๆนะครับ
ไม่ได้ล้อเล่นอ่าไม่ได้ล้อเล่น
ไม่ได้ตลก ไม่ได้ตลก
ตามหมายเลขนะครับดอกจันหนึ่งสองสามแปดสองสองห้าครับ
ทุกเครือข่ายวันนี้ทั่วประเทศไทย เอาครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้สำหรับ
ศิษย์เก่าคนที่รักตอพอ
ไม่จำเป็นต้องศิษย์เก่าเป็นผู้ปกครองก็ได้นะที่
ปัจจุบันทุกคน อ่าทุกคนเลย
มีความผูกพันกับโรงเรียนเตรียมพัฒน์นะครับก็
ครับ
อยากจะให้ช่วยๆกันดาวน์โหลด
อ่าใช่ช่วยกันช่วยกัน
รายได้เนี่ยที่เราได้มาเนี่ย
ครับ
ส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่ายเราก็จะเอามาเป็นทุนในการทำครับผมบางที
ผลงานที่ดีต่อต่อไปของ STAFF AV เรื่อยๆครับ
อาจจะเพลงปีหน้าอาจจะมีเพลง
อาจจะมีเพลงให้เราได้ชมอีกมา
เพลงใหม่ๆออกมานะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับการดาวน์โหลดเพลงใจผูกพันตอพอครับ
อ่า ตอพออ่าหมายเลขนะครับดอกจันหนึ่งสองสามแปดสองสองห้าครับทุกเครือข่ายเลย
ครับ สำหรับวันนี้พวกเรา
พรตยศ
มึงผิดตั้งแต่เริ่มจนปิดรายการ
เออแล้วข้างหนึ่ง
<laughs> ใจเย็นพวกเรา
พรตยุทธอ่า
ลาไปก่อน
อ่าวันนี้ลาไปก่อนเอาละครับ
จะ เทปหน้าจะมีอะไรตามชมเรื่อยๆ
ติดตามชมเรื่อยๆ ที่ Channel YouTube T.U.P Channel อ่า
ครับผมและเฟซ
และทางเพจ Facebook T.U.P Photo and T.U.P Variety นะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยเช่นเคย
เช่นเคยขาประจำ
วันนี้ก็ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ